อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาจากบ้านไผ่เลยพี่น้องขนของมาแล้ว นี่ค่ะ ไปเอาเตียงมาอีกแล้วหนึ่งตัวค่ะ เอาเตียงมาอีกแล้วหนึ่งตัว พี่น้องว่าเลียตูนอ่าเลียตูนลูกชายเลียตูนไตตันกับแม่ยายกบ ย่านหม่องนอน บ่ทอกันค่ะจากแม่กบแล้วอั่น เฮ็ดคลิปนั่นล่ะค่ะเฮ็ดคลิปอ่าที่ไปเอาเตียงมาที่แรกค่ะพี่น้อง ก็เลยเพิ่นก็โทรหาแม่กบนะครับพี่น้องเนาะโทรหาแม่กบว่า เลียตูนแม่กบกับน้อง ย่านหม้องนอนบ่พอกันค่ะพี่น้อง ให้แม่กบสนับสนุนแม่กบมาค่ะ เลยไปเอามาอีกเตียงหนึ่งบัดนี้แม่กับลูกก็สินอนเทิงเตียงนำกันค่ะ สินอนเทิงเตียงนำกันเอาขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็เอามาส่งแล้วพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เอามาส่ง คราวเดียว นะคะขอบคุณอ่า อ่าแม่ลำดวนนะคะแม่ลำดวนกับอ่าไปกลูก อ่าพี่คองทรัพย์ นะคะ พี่คองทรัพย์นะคะที่เหลือโตนลูกชายเห็นลูกชายหมุนเล่นใต้เตียงพะนะเหลือโตนลูกชายเฮ็ดเฮ็ดหยอกกันกับแม่ว่าก็ซั้นแม่นอนเทิงเตียงเด้อว่าซั้นลูกสินอนทางล่างพะนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเพิ่นก็เลยโทรหาแม่กบค่ะทักมาหาแม่กบ ว่าเหลือโตนลูกชาย นะเหลือโตนอั่น ลูกไตตัน ก็เลยโอนมาสมทบทุนช่วยแม่กบค่ะให้ไปซื้อมาให้ลูกอีก นะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่เหลือโตนสงสารนะคะน้องไตตันกับแม่กบ
นี่แบบนี้
ได้บ่ลูกสิเอาลานบ่ได้เด้อลูกมันมันบัดนี้มันบัดนี้มันที่เราเอาที่นอนไว้กลางไหมลูกเอาที่นอนไว้กลางก่อนบัดนี้
ไม่ไม่ สมมติว่าเราว่างฝั่งหนึ่ง ไม่ไม่ถ้าสมมติว่าว่างอีกลายหนึ่ง
ลายหนึ่งมันสุดหัวบ่ลูก
แม่น
เอาลายหนึ่งมันสุดหัวบ่ลูกนี่บักหลานอนจั่งซี้แหม
คือคือคือลายหนึ่ง
มันสุดหัวอยู่ติลูก
เอานี่ถ้าสมมติว่าแบบนี้แม่นบ่
เออ
แบบนี้ แม่กบเบิ่งนี่ครับ
เออ เออมันเกยมาเออเอาบักหลาอวยเบิ่งคันเอาเอาตามบักหลาเฮ็ดเบิ่งเอา
เนี่ย เกิด แต่ถ้าสมมติว่า ถ้าเราเปลี่ยนลายอ่ะ
เออเอาเฮ็ดเบิ่งลูกเฮ็ดเบิ่ง บัดนี้มันสุดขาบ่ลูกยามนอนนั่นน่ะ
ยามนอนสุดครับ
สุดบ่ลูกมันสุดบ่ เออเอาเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเอายกอันนั้นออกทีละลูกเอาออก เอาเฮ็ดเบิ่งเราบ่เอาสาดขึ้นปูก่อนบ่ลูกสาดเรามีอีกบ่
อืมมันก็จะมันก็จะเป็นประมาณนี้มันจะได้พื้นที่
เออดึงเราเราก็ตวดนี้มาไว้ครึ่งๆลูกตวดนี้ไปไว้ครึ่งๆมันอยู่ซื่อมุ้งพอดี
บ่ถ้าสมมุติว่า
ที่นอนเรา
คือเราเราสามารถนอนอวยหัวไปทางพู้นก็ได้ หรือถ้าจะเอาหัวขึ้นลายหนึ่งก็คือเราต้องเวียงที่นอน
เราก็เอาหัวไปทางเก่าแหมแม่บ่เอาหัวไปทางเก่า
เราก็ต้องเวียงเวียงเตียงใหม่ เวียงเตียงใหม่ให้มัน มาลายนี้
บ่บ่คันเอาจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวเราจั่งซื้อที่นอนมาเพิ่มอีกแหมลูก
ครับ
ได้บ่รึจั่งใด
หือ
ซื้อที่นอนน้อยบักหล้ามาอีกจั่งหนึ่ง
บ่ความความหมายก็คือ เอานอนแบบนี้
เอาสมมุติว่าบักหล้านอนลายนี้เบิ่งมันถึงโอ้สินอนลายนี้พาแม่นอนลายนี้เอาจั่งซี้บ่
แม่นเพราะว่าถ้าตี
ทางใดมันทิศตะวันออกตะวันตกบัดนี้ลูก
ถ้าตีลายขวางลายขวางใส่กันแบบเนี้ย
โอ้เออเออได้อยู่ลูกเออได้ๆเออได้ๆๆๆลูกได้
มันสุดแขนสุดขา ห่าลางเทื่อห่าลางเทื่อนอนนอนอยู่ดีดีอะ
เออเออจั่งซี้ก็ได้ลูกเราจั่งบ่ได้ซื้อที่นอนเพิ่มเออแม่นอยู่
อยากนอนอยากนอนอั่น เหยียดสุดแขนจั่งซี้
เออเออเออได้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 ลูกเอาได้เออซั้นได้บัดนี้ดึงดึงบักหล้าดึงที่นอนลงมาอีกเพราะว่าเรามุ้งเราจั่งได้เปลืองมุ้งเทิงเทิง
มันก็ได้อะ เพราะว่าหัวบ่อน สมมุติว่าไอ้เราไอ้นี่
เออเราสิบ่ได้เอาสาดปูบ่ลูก
ตรงหัวบ่อน
บ่ทันได้เอาสาดปูบ่
ปูอยู่ครับปูปูปู ตรงหัวบ่อนเราก็ได้วางไอ้พวกหมอนพวก
บ่เอาสาดปู เออเออเอาเอาเออเอาคือบักหล้าว่าก็ได้
ของบางส่วนที่ว่า อั่น
บัดนี้มันทางใดทิศตะวันออกตะวันตกลูก
เราต้องย่างไปเบิ่งดวงตะเว็น
อืม โอ้
ส่องเบิ่งก่อน
เออ เอา เอา เอาจั่งซั้นก็ได้บักหลาเมี้ยนแล้วก็สิได้เฮ็ดหม้องกางมุ้งเอาของลงรถเรานำตั่วลูก
ฝั่ง ฝั่งนั้นคือตะวันตก ตะวันออก คือหัวที่เราไปทางนี้
ค่ะ พี่น้องนี่ล่ะของก็บ่ทันได้เมี้ยนอยู่พี่น้องทันได้เก็บหัวแต่พากันมาจากบ้านไผ่ค่ะเอาของมาบ้านไผ่แล้วก็แล่นเลยไปเลยไปสั่งเอาเตียงเขาเจ้าอีกอันหนึ่งค่ะ
คือตะวันออก
เอาราคาเก่าคือเก่าพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่ามันส่งคนละเที่ยวเพิ่นก็บ่ลดค่าส่งให้คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะแน่สิขึ้นเตือนความจำอีกแล้วโอ๊ยคือลบออกแล้วคลิปอันใดถ่ายแล้วก็ได้สิเตือนความจำเต็มอีกแล้วพี่น้องนี่ล่ะบักหลาเอาเออเอาคือบักหลาว่านั่นล่ะคือบักหลาว่าชุดอัน
เตียงอีกรายหนึ่ง
แดงๆบักหลาต้องไปไว้ทางพู้นเพราะหม้องนี้หม้องแม่มันกางมุ้งมันสิตันมุ้งนี่ชุดหมอลำบักหลานี่เอาลายนี้ล่ะลูกเตียงก็เอาลายนี้ก็ได้รึสิอวยลายเตียงอีก
อวย อวยหัวทางนี้หรือว่าสิอวยหัวทางพู้น แต่ว่าถ้าอวยหัวทางนี้ก็ มันก็บ่ได้มีปัญหาหยัง
ก็จั่งซี้ก็ได้เราก็เอาไปนี่ล่ะลายนี้แหละเตียงก็เอาลายนี้แหละลูกทางนั้นบัดนี้บัดนี้แม่ก็สิพาเมี้ยนหม้องหั้นดอกเอาซั้นที่เอามาแต่บ้านไผ่เข้าอันพวกลังอันนี้เราก็เอาเข้าใต้ล่างใต้เตียงนี่ลูกนี่พวกลังนี่คันบ่ซั้นก็แม่สิอั่นเฮ็ดอันนั้นออกไปหั้นอยู่สิไปเอาผ้ามาดึงบ่ซั้นแม่ก็สิดึงออกมาทางหน้านี่นี่นี่แม่ว่าแม่สิเอาผ้ามาดึงมาทางหน้านี่นี่นี่แม่ว่านี่มาฮอดต้นบักม่วงนี่เนาะ
แม่น
นี่แหมเฮ็ดเสาขึ้นนี่แหมลูกนี่เฮ็ดเสาขึ้นนี่แล้วเราก็เอาของมาไว้ห่าเที่ยแม่เอาเตาแก๊สแม่มาไว้นี่นี่เอาคลุมไว้นี่แม่ว่านี่เนาะซื้อผ้ามานี่นี่นี่ซื้อผ้าลายลายแบบนี้ลูกนี่แล้วมาเฮ็ดมุงไว้นี่ห่าเที่ยแม่เอาเตาแก๊สมาไว้นี่ห่าเที่ยเราอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามดึกดึกห่าเที่ยน้องน้องเขาหิวข้าวมาต้มมาหมอกมาม่าแม่ว่าสิดีอยู่นี่เอาหลายเฮ็ดเบิ่งแล้วเอาของลงรถเราเด้อลูกลงรถนี่พี่น้องอ่าขอบคุณเด้อขอบคุณอ่าแม่ลำดวนแล้วก็อ่าอ่าคุณครองทรัพย์นะคะพี่ครองทรัพย์หรือน้องครองทรัพย์แม่กบก็บ่รู้จักอายุเนาะค่ะก็ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้ออ่าที่สนับสนุนให้แม่กบโอ๊ยอย่าสะฟ้าวเต็มแต่ความจำก็ได้หัวแต่ได้สี่นาทีหนึ่งก็ได้ก็ลบออกแอปก็ลบออกจนสิเบิดซุแอปแล้วอันวิดีโอได้ถ่ายไว้แล้วเอาลงแล้วก็ลบถิ้มแล้วก็เต็มคือเก่านี่พี่น้องอ่าลูกชายมาอีกแล้วลูกชายย่างมาเล่นนำอีแม่แล้วศักดิ์ชัย
ครับผมมาเบิ่งมาดูแลเบิ่งนำแม่เบิ่งว่าแม่เฮ็ดหยังจั่งใด
<laughs> อีแม่ไปเอาเตียงมาอีกลูกไปเอาเตียงมาอีกเออ
ครับผมมัดมัดขาได้แม่
โอ๊ยมันบ่ได้มัดลูกมันหนักคือหยังนี่
บ่
แม่นมันเป็นไม้อันนี้มันหนัก
ดีแล้วดีแล้วดีใจนำ
อืม พี่น้องเพิ่นเอาให้พี่น้องเพิ่นเหลือโตนลูกเราต้องเอาสาดขึ้นปูเดะลูกไตตัน
เอาสาดขึ้นปูแต่สั่นบ่ได้เด้อครับตะปูเนาะ
ไตตันต้องเอาสาดขึ้นปูเดะลูกมันสิข้องที่นอน
สิเอา อันนี้คือ อั่น สมมุติซื่อซื่อ
โอ้สมมุติไว้ก่อนเอาบักหลามาเบิ่งเบิ่งของในรถเราลูกอันใดสิเอาลงไว้ก่อนไว้ข้างใดก่อนก็หัวแต่มาฮอดพี่น้องมาจากบ้านไผ่จ้ะเบิ่งอยู่
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน
อีแม่ แม่กับพ่อก็ไปธุระแหละพี่น้องไปคุยธุระเรื่องอิหยังในสารคามพู้นล่ะไปเบิดพ่อทูนไปคุยธุระแล้วก็เกี่ยวกับ อี พี สี่ เรานี่ล่ะพี่น้อง ศักดิ์ชัยมื้ออื่นเราไปกนอีปูเถอะลูก
แม่นเนี่ยเก็บก้อนอีปูเนาะ
นี่แหม
นั่นหาก้อนอีปูใช่ป่ะ
นี่แหมแม่ว่ามันเป็นตามีอีปูเดะแม่ว่านี่ นี่นี่เดินนี่กับเดินทางพู้น
นี่เพิ่นผมเห็นเพิ่นก้นอยู่บ่นี่
ไสเพิ่นกนอยู่ไสลูก
เพิ่นอยู่นั่นนั่น
เออนั่นล่ะ
เพิ่นได้เป็นกระปุงเลย
แม่ก็ว่าแม่สิไปเบิ่งอยู่ เอามาป่นนะจะกินป่นอีปูแม่ว่า
ใส่น้ำเอาเหยาะเนาะ
นี่พี่น้อง นี่เป็นตามีบ่เป็นตามีรูอีปูบ่ลูก
เนี่ยหูอีปูตัวนั้น
ไส
นั่นแหละหูน่ะน้อย
เออเออนั่นล่ะนั่นล่ะมื้ออื่นเราไปกนบ่ลูกยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้า
จัดเลย ตื่นแต่เช้าๆหกโมงเช้านำรถ
เออบ่แม่นหกโมงเช้าแล้วแม่ล้างถ้วยล้างจานก็ได้แล้วแม่ทำสะอาดบ้านก็ได้แล้วตั่วลูกช่วงห้าหกโมงเช้านี่พี่น้องบรรยากาศ
บรรยากาศน่าอยู่แรงพี่น้องเอ้ยร่มรื่นคัก
บรรยากาศบรรยากาศพี่น้องชายก็ย่างมาเล่นนำอยู่จั่งซี้ล่ะวับๆแวบๆวับๆแวบๆจั่งซี้ล่ะชักไซ
แล้วยังค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
แม่นลูกแม่นๆๆอีหลีแม่สิหาหลักมาฝังขึ้นนี่นี่ลูกนี่นี่ข้างต้นไม้เรานี่บัดนี้เราก็ทางนั้นน่ะก็ฝังขึ้นเฮ็ดออกมาเป็นร่มพอได้วางของพวกลังอั่นสุดลังหยังเรามันจั่งบ่เข้าไปอั่งอยู่ในหม้องนอนเราลูกโอ๊ยอย่าฟ้าวเต็มเถาะสิลบออกอยู่ดอกอือถูกเลขเด้องวดนี้เด้อพ่อใหญ่กบเอ้ยไปเอาโทรศัพท์ดีดีมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งห่าเที่ยจักหน่อยมันไลฟ์สดได้พี่น้องบ่ซั้นบ่ซั้นแม่ว่าแม่ก็สิเฮ็ดขึ้นทางหลังนี่แหมนี่แหมศักดิ์ชัย
ครับ
นี่บ่ซั้นแม่ว่าแม่สิอั่นเอาผ้าลายลายจั่งซี้มานี่แม่ว่าสิเฮ็ดออกมานี่นี่
พอได้เก็บของเนาะ
แม่นนี่แล้วก็สิอันทางนั้นก็
เอาผ้าไล่นั่นเอาไม้ไผ่มาตั้งมามาเสียบนี่สี่เสาเลย
แม่นแม่ว่า เนาะ
ดึงมานี่แล้วก็ปูผ้าข้างล่างแม่น
แล้วเฮ็ดขึ้นเนาะ พอได้เอาเตาแก๊สไว้แม่สิเอาเตาแก๊สกับตู้เย็นแม่มานั่นนะอยู่อั่นบ้านไผ่แม่มาคันได้ได้รอสิเอารถ เอส ดี มานี่
โอเคไปไปขนซอยกันเดี๋ยวผมไปขนซอย
นี่นี่หม้องนี้ ต่อต่อออกมานี่นี่แม่ว่าเนาะต้นบักม่วงมันบ่ได้กินหน่วยดอกหม้องนี้เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดอันนั้นแล้ว
พอได้แซงนั่นแซงนี่ แล้วเอาเนี่ยไปหุ่นย้ายเพิ่นก็ได้บ่ยากดอกขอย่าปู่ย่าย่าเพิ่นย้าย
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว เนาะ เนาะ แม่นเฮ็ดซะก่อนซ้ำ
ครับซ้ำอันนี้เราก็ค่อยย้ายเพิ่นปลูกแถวนี้
เออ ยังว่าอยู่ดีมีแรงมีทุนก็จั่งนี้แหมจั่งสิว่าแม่สิมาเฮ็ดกระต๊อบน้อยต่อจากเอ็ดดี้มานี่แม่ว่านี่มีทุนมีรอนก่อนอยู่ได้ไปเป็น
ครับ อยู่ได้ไปเป็นพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เอออยู่ได้ไปเป็นอีปู่เราให้โชคให้ลาภมาเรื่อยเรื่อยแม่ก็สิ
ขอแรงสนับสนุนกับพี่น้องคือเก่าครับ
แม่ก็สิเก็บทอมไว้นี่แม่ว่าสิมาเฮ็ดต่อเอ็ดดี้ออกมานี่นี่เฮ็ดกระต๊อบขึ้นไว้พอได้อยู่ได้เซาอันนี้ของเอ็ดดี้พี่น้องเอ็ดดี้ไปซื้อไม้มาไว้เฮ็ดมื้อนี้ก็น้องเมือบ้านก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อพี่น้องแต่ว่าของเอ็ดดี้หลังใหญ่หลังใหญ่เอ็ดดี้ก็สิอยู่สามสี่คนพี่น้องของเอ็ดดี้นี่ค่ะหลังใหญ่บ่ทันได้บ่ทันได้แล้วว่าแต่เฮ็ดโครงสร้างไว้แม่กบก็คิดว่ากันนี่ล่ะอยู่ได้ไปเป็นแม่กบสิต่อออกมานี่เฮ็ดอ๊อกต๊อกขึ้นส่ำเก่านี่ล่ะเฮ็ดคานเหยาะๆขึ้นบ่ได้เฮ็ดอานเหยาะๆขึ้นส่ำนั้นเอาแต่แค่นั้นเฮ็ดพื้นเลย
อันเนี้ยอันนี้ถ้าเฮ็ดอันเป็นอันเรียบร้อยแล้วนี่อันไม้แป้นเลยแม่
ของแม่นี่ แม่นอันนี้ก็สิตีกาดนี่เดะ
แม่นแป้นใส่แป้นอันเลยแป้นแผ่นละ
แม่นเอ็ดดี้ก็สิเอาไม้นี่ไปกาดให้นี่ลูก
แผ่นละสามร้อยกว่าเอง
เอ็ดดี้ก็สิเอาไปกาดก็ว่าสิโอ๊ยเอ็ดดี้เลาบ่แม่นเลามีผู้ฝ่ายสนับสนุนอยู่
มีอยู่มีอยู่
เอ็ดดี้ฝ่ายสนับสนุนเอ็ดดี้มีดีอยู่บ่เป็นหยังดีใจนำน้องอื้อดีใจนำน้องดีใจนำน้องพู้นแหมอั่นสักใจแม่ว่าพู้นแหมทางพู้นเป็นตามีอีปูแหมพู้นแหมลงไปพู้นแหมพู้นแหมพู้นแหมเนาะถือเสียมน้อยใส่แล้วไปก่นได้สี่ห้าตัวก็ได้ป่นตั่วมาคั่วป่นแหมปิ้งป่น
เยอะแยะ ขาดแต่เราเนี่ยเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละพี่น้องนั่น
บอกพี่น้ำหรือหมักอยู่
บ้านนอกดาวแม่กบ อัน
หลังราคาแสนหาพี่น้อง
<laughs> สิเอาผ้าขึ้นปิดสูงหลายก็บ่ได้ย้านลมมันบ่ร่วง มันอั่น ลมสิต้านมันมันสิพาพัง โอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อผู้เหลือโตนแม่กบกับเอ่อลูกชายกับไตตันคันแม่นเต็นท์แม่กบอั่นใหญ่กว่านี้กว้างกว่านี้ก็แม่กบก็ว่าสิเอาลูกชายมาอยู่นำสิเอาอั่นศักดิ์ชัยก็มาอยู่นำมันเต็มพี่น้องของแม่กบก็เต็มล่ะแต่ว่าลูกชายก็มากางเต็นท์นอนอยู่นี่ล่ะยามนั้นก็มันก็เก็บห่าเที่ยก็มากางต่อแม่ไปนี่ล่ะข้างรถแม่ไปนี่เพิ่นเอาเต็นท์น้อยเพิ่นมากาง
และและและตะมืออารมณ์เพิ่นครับ
<laughs> ย้ายย้ายปานนั่นย้ายปานกบ
ว่าแตะมาล่ำคอเขา
<laughs> ย้ายปานกบห่าลางมื้อก็มานี่อยู่ข้างรถแม่พู้นห่าลางมื้อก็ไปอยู่หน้าบ้านพู้นเต็นท์เพิ่นเต็นท์กางป๊าดศักดิ์ชัยบักขามแปรมันหวานบ่ลูก
อ้าวเป็นสัตว์ฝาดนะเนี่ย
นี่แม่บักขามให้กินเบิ่งไป นี่เด้ป๊าดบักดกต้นนี้สันชัยพู้นน่ะศักดิ์ชัยพู้นน่ะบักดกเทิงๆเหมือนลูกเอาแม่เฮาแต่แหงนหน้าขึ้นเบิ่ง
เออแม่นอยู่
นี่ดินี่ดิเอาแนวกอซิมึงไม่ลูกนี่หน่วยนั่นๆๆๆอยู่ข้างหัวนั่นๆแดงเติงอยู่เห็นบ่นั่นๆๆๆไม่ต้องเกาะบ่ลูก
โอ๊ย ไอ้ วงเอาไม่สาวแล้ว
นี่เด้ไม้เหล็กงอนี่แม่นี่แม่นี่แม่ขาวๆนี่แม่เออมันสั้นๆหนึ่งดิน่ะหั่นเด้เกาะมาเบิ่งลูกนี่นี่แม่เหล็กงอขาวๆข้างล่างนี่แม่ลูกแม่นนั่นล่ะเออเอาเอามันเกาะ
ได้บ่
<laughs> นั่นแหล้วนี่เกาะได้บ่ลูกนั่นหน่วยนั่นมันกินเบิ่งขนาดนั้นน่ะเห็นบ่นั่นเออเบิ่งเอาถึงบ่นั่นล่ะเอามือเท้าเอา
เนี่ยมา เนี่ยอยู่แต่เยอะ
อยู่ใต้ต้นมันแท้ๆเอาคือบ่
สองหน่วยแล้วเนี่ย
อยู่ใต้ต้นมันแท้ๆเอาคือบ่หากินน่ะนี่อัน
ระวังระวัง
อันต้นอยู่แม่นตัดออกไปอยู่พุ่นกัน
เดี๋ยวเอาไหม
เอาเอามาดิดึงมาอีกไปลูก
เดี๋ยวเอาไหม
แม่ก็ได้กออยู่นั่นเออฟาดหัวแม่มันซะ
นี่เหรอ ฟาด
โอ้โอ้ยหลบถึงบ่ถึงแล้ว
เออ
เอาลูกซิมเบิ่ง
นี่หน่วยหนึ่งสองหน่วยเลย
เฮ้ยมันขอเดียวเนื้ออันนี้
ขอเดียวก็กิน
เอาชิมเบิ่งซะก่อนบ่พี่เด้พี่เด้ว่าบักใหญ่ซัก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 
อุ้ยขอเด้อครูเด้อ
โอ้ยอื้อมือกับจังไทยนี่พี่น้องอยู่ใต้ต้นมะขามแปรใต้ต้นมะขามเลียนดกๆอยู่เทิงๆเดี๋ยวเขามันเสียบมืออื่นแม่สิพาต่อย
ไปลองทดสอบสิ
นี่นี่เอาชิมมันกันนะ
ตะกี้มากมากเด้อพี่น้อง
กินกับปลาแดกบองกระแซบที่ซักใจนี่กินกับปลาแดกบองกระแซบเคยกินบ่
ผมไม่เคยกินด้วยเหรอ
อันน้ำเกี้ยวหยังแม่คนอันนี้นั่นแม่ทางเหนือแม่เขาจะกินไหมลูกมันสิเป็นตะหวานอยู่ที่ซักใจโอ้ยแม่งนอนตกตัวนึงแล้ว
อืม
หวานบ่
แซ่บ
อืมเออมืออื่นแม่พาต่อยมือสูงๆแม่พาหาแม่มาต่อย
เออเออ
น้ำคอนอันปลายเมียเป็นจังได๋ลูกปลากระถางแม่มันน้ำเหียบ่
บ่บ่
เบิ่งที่เบิ่งได้ได้ได้มาอันหนึ่งพี่น้องได้ปลาน้อยมาอันหนึ่ง
เอาแม่กบทะเบียนรถเจ้าไปใส่ <laughs>
<laughs> อย่ามาหาเว้าล้อ ได้ปลามาหนึ่งสาวแช่มาโจมเอาในปลาให้นี่แม่นะลูกนี่ นี่นี่แนวมาแต่พุ่นได้มาอันเดียว นั่นโจมทางใต้เด้อลูกโจมอันที่เป็นผ้านั่น โจมที่เป็นผ้าลูกโจมที่เป็นผ้า
เนี่ย
แม่นโจมดากมันขึ้นลูกมันสิลุกปุ๊บขึ้นมา แม่ไปหาหม้องไว้เหลือโตน ไฟพุ่นบ่ได้อันนั้นเลยแม่งน้ำขุ่นพุ่นน่ะตายแล้วบ่ลูกข้อย
เดือนเลย
ลูกเอาไปไว้นำอั่นอ้ายเจ้าพู้นไปไว้นำอ้ายเจ้าพู้น มันจั่งลมมาทางมัน
เดี๋ยว หาเนี่ยเขาพูดบ่
กำลัง
เดี๋ยวมันจั่งจัดใหม่เอาลงไว้ซะก่อนซื่อๆลูกเอาหับเอานำน้องแหม
บ่เดี๋ยว
ว่างๆก่อนก็ได้
มาถือมัน
นั่น
เอาเอานี่ก่อน
มันนำพวกไอ้
เอาวางไว้กับพื้นก็ได้ลูกให้ตาเลาจัดหม้องเพราะว่า
บ่ว่าเอาอันนี้
ตาเลาจัดหม้องเป็น เออมาพี่น้องเดี๋ยวแม่กบสิช่วยอั่น
อิดเด้ผมเห็นอันอิดอยู่
แม่กบสิช่วยลูกอั่นจัดของกันเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบบุญขอบคุณแม่ลำดวนนะคะที่เมตตาสงสารแม่กบกับเอ่อ ลูกชายกับไตตันนะคะที่เอ่อ มอบ เตียงนอนให้อีกเตียงหนึ่งค่ะพร้อมกับอ่า ผู้ชื่อเพิ่นว่าอั่น แม่คองทรัพย์นะคะแม่คองทรัพย์หรือว่า สิแม่นแม่รึแม่นลูกกันรึเป็นหยังบุก็แม่กบก็เอิ้นบ่ค่อยถูกปานใดเด้อนะคะ เอิ้นเอิ้นเป็นเอิ้นเป็นแม่เอิ้นเป็นน้องก็ได้เนาะอย่าถือสมถือสากันเนาะค่ะเนาะ จ้ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะเต็มแล้วพี่น้องความจำเต็มแล้วพี่น้องอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอ่าช่วย อ่ะกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้แม่กบแหน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคันมันไลฟ์สดได้แล้วเดี๋ยวแม่กบสิมาไลฟ์สด อ่าพาเบิ่งสดๆนะครับพี่น้องนะขอบคุณหลายๆจ้า